เช้าเช้าเจ็ดโมงกว่าๆ เจ็ดโมงสามสิบห้าโดยประมาณ อากาศกำลังเย็นสบาย ก็ขายผ้าตามปกติ วันนี้สีอะไรก็ไม่รู้แต่หยิบสีนี้มาใส่แล้วล่ะ ก็ดูสวยดี ถามว่าทำไมลุงชัยรู้ว่าวันไหนต้องใส่สีอะไร ก็มีเอ่อหลายๆคนนะครับ ที่ได้ส่งข้อความสวัสดีตอนเช้าอะไรกันมา เราก็ดูตรงนั้นแล้วก็มาหยิบเสื้อใส่ ก็เป็นปกติของคนขายของ ต้องหาเรื่องคุยก่อน <coughs> วันนี้เป็นผ้าทอยกดอก ยกดอกอะไร ยกดอกลูกแก้ว แล้วเป็นลายดาวกระจายสีเขียว เขียวอะไรครับเนี่ย เขียวใบไม้ เขียวอ่อน แล้วแต่ใครจะเรียก กลับหัวกลับหางได้ไหม ได้ กลางดูสวยๆหน่อย สวยไหมครับ สวยไหมครับ ราคา รหัสอยู่ที่ภาพนิ่งแล้ว รู้กันแล้ว อากาศกำลังดีแต่ว่าปีนี้เขาว่าจะร้อนหรือไงนะ ทางอีสานเนี่ยมันมันผันผวนตลอดเวลาเลยครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว คนแก่เนี่ยแหละจะลำบาก ไม่ต้องไม่ใช่ใครแล้วครับ ตัวผมนี่แหละ พอพอใครที่คือใครที่อายุเยอะๆจะกินอะไร จะอยู่ยังไง อากาศเปลี่ยนแปลงก็เอาเข้าไปด้วยล่ะครับ มั่วก็เข้าไปด้วย แต่เวลาไปเต้นหน้าห้างไม่ไปนะครับ วิ่งไม่ทันเขา <laughs> ไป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 ยืนดูรถแห่ก็ต้องยืนดูไกลๆเดี๋ยวเขาตีกันเขามาชนเราเข้ามันล้มมันเจ็บอีกต้องดูที่ตรงตรงที่สงบสงบคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยู่กับลูกกับหลานอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างน้อยมันก็ลากเราวิ่งได้ ก็คุยกันไปขายกันไป เป็นผ้าลายนี้ สีนี้หน้านางชายคุยเห็นแล้วนะครับ ถูกตาต้องใจราคาเท่าไหร่ดูที่ภาพนิ่งติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ก็สิ่งละอันพันละน้อยของวันนี้ก็คือความสุข ความสุข ถ้าในบางสิ่งที่เรามโนที่ที่เป็นคนไทยนะ ที่เป็นคนไทยที่รู้จักคำว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล มีความมีความหวังเหมือนเหมือนกัน แต่หลายคนเขาก็ไม่ซื้อนะ แต่ลุงชัยเนี่ยเป็นอ่า นักลงทุน ค่าต่ำ ชั้นต่ำ investment ชั้นต่ำขั้นต่ำ เพราะอะไรครับ เอากุ้งฝอยตกปลากระพง ถามยังไงอะลุงชัยเอาร้อยหนึ่งซื้อ ลอตเตอรี่จะซื้อในกระเป๋าตังค์หรือจะซื้อในกระเป๋าตังค์แปดสิบซื้อคนเดินขายหนึ่งร้อยแต่เวลาเขาจ่ายเงินคุณในหน้าสลากเขาจะจ่ายหกล้านหักลบกบหนี้แล้วเหลือแน่ๆห้าล้านกว่าเนี่ยห้าล้านแปดห้าล้านเก้าเนี่ยน่าจะเหลือนะ ผมไม่ยังไม่เคยถูกก็เลยบอกไม่ได้ <laughs> ฉะนั้นความหวังคล้ายๆกันก็ซื้อไว้ครับติดๆเอาไว้ไม่มีการลงทุนไหนหนึ่งร้อยบาทได้หกล้านไม่มี ให้เก่งปานไหนก็ไม่มี ฉะนั้นก็ซื้อติดเอาไว้เผื่อ เราไม่รู้นะเขาจะหมุนยังไงไอ้แต่ละคนที่ไปยืนหกหลักเนี่ยหมุนแล้วมันจะมาลงตรงที่เบอร์ที่เราซื้อหรือเปล่าถ้า โชคโชคมาโชคอำนวยได้ ถูก ตอนนั้นต้องเก็บเงียบๆไม่งั้นวุ่นวายถ้าคนมีสตังค์เนี่ยวุ่นวายใช้มีเงินแล้วไม่รู้จักใช้เขาว่านะคนคนรุ่นก่อนผมนะเขาว่ามีเงินไม่รู้จักใช้ก็คือไม่เคยมีคนนู้นก็จะชวนลงทุนคนนู้นจะชวนชวนลงหุ้นคนนู้นจะชวนเล่นแชร์โอ้สารพัดคนนู้นก็ช่วยขอความช่วยเหลือนั่นแหละครับถ้าถูกปุ๊บ เงียบไว้อย่างเดียว นะครับใกล้แล้ววันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดพรุ่งนี้ยี่สิบแปดออกวันที่หนึ่ง เตรียมตัวกันไว้ให้ดีไม่ต้องฝันแล้วครับซื้อไปเถอะใบไหนก็ได้ใบเดียว แปดสิบบาทซื้อในกระเป๋าตังค์ถ้าถูกก็อย่าลืมลุงชัยนะครับอุดหนุนผ้าแล้วเวลาที่จะให้กำลังใจกันก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยลุงชัยได้มีรู้จะได้รู้ว่าเออมีคนเขาสนใจผ้าไหมของจังหวัดสุรินทร์นะ เป็นผ้าไหมแท้ทอมือ จะเอาแบบไหนจะเอายังไงติดต่อเข้ามาได้คุยกันได้ คิดถึงผ้าไหมตอนไหนคิดถึงลุงชัยทุกเวลาครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ